สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ไปแล้ว คืนนี้อยู่กับฝนนันทการนะคะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นข่าวระทึกนะคะ กับตำรวจค่ะขับรถไล่ล่าคนผู้ต้องหานะคะค้ายาค่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็รถก็ไปพุ่งชนท้ายรถของแม่ของพี่ตั๊กศิริพรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ นี่นะคะ เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ เวลาประมาณบ่าย 2ค่ะตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพิษณุโลก ก็มีการไล่ล่าผู้ต้องสงสัยคดีค้ายาเสพติดบนถนนพญาเสืออำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ โดยผู้ต้องสงสัยขับรถหลบหนีอย่างรวดเร็วตำรวจก็พยายามขับรถสกัด แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงสกัดยางล้อคนร้ายค่ะ โดยระหว่างที่คนร้ายขับรถหนีอยู่นั้น ก็พุ่งชนท้ายรถคันหนึ่งนะคะ ก่อนจะหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งจะเห็นว่ารถที่ถูกชนน่ะมีรูปภาพของพี่ตั๊กศิริพรแล้วก็พี่นุ้ยเชิญยิ้มสามี พร้อมกับข้อความปันน้ำใจเพื่อผู้ยากไร้ เพราะรถคันนี้ก็คือรถของคุณแม่พี่ตั๊กศิริพรวัย 70 ปีนั่นเองค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานนะคะว่าระหว่างไล่ล่านั้นคนร้ายก็ได้จนมุมตำรวจค่ะ เนื่องจากว่ารถไปต่อไม่ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสามารถเข้าควบคุมตัวคนร้ายได้ในที่สุด พร้อมกับนำตัวไปที่สภ.เมืองพิษณุโลกนะคะ เรื่องนี้ก็ทำเอาตลอดทั้งช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นค่ะ เราก็มีการพยายามติดต่อไปยังพี่นุ้ยแล้วก็พี่ตั๊กนะว่าเป็นยังไงบ้าง คือคุณแม่ปลอดภัยดีไหมขวัญเสียหรือเปล่า ซึ่งล่าสุดพี่ตั๊กก็ได้โพสต์เอาไว้แล้วนะคะ ก็เป็นการบอกกล่าวข้อความด้วยนะคะ ว่าคุณแม่ไม่เป็นอะไรและท้ายรถก็ไม่เสียหายมาก ถือว่าฟาดเคราะห์ไป และขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่ส่งมานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแม่พี่ตั๊กกันหน่อยค่ะ
เดินยืนซื้อขนมอยู่แล้วก็เราก็ได้ยินเสียงรถเขาบีบแตรพอบีบแตรเสร็จแล้ว
อืม
ก็มีรถคงจะเป็นคนร้ายนะคะ วิ่งดิ่งมาชนรถแม่เลย
อืม
พอชนเสร็จแล้วก็ แล้วแม่ก็เห็นผู้ชายสองคนลงมาจากรถนะคะ
อืม
ลงมาจากรถแล้วก็ ยิง เอาปืนยิงตอนนี้ตกใจแล้วเอาปืนยิงไปที่ล้อรถอะล้อรถคนร้ายค่ะเขาก็ขับตามกันไป
อืม
ตำรวจก็ตามผู้ร้ายไปนั่นแหละเราตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นตำรวจค่ะ
เนี่ยก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเป็นตัวเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คงจะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ไปกันต่อนะคะกับประเด็นนี้ที่เราต้องตามกัน มหากาพย์ลูกหนี้ เจ้าหนี้ที่ลูกหนี้ยืมเงินแล้วไม่คืนนะคะ ของวงการบันเทิงนั่นเอง แต่ว่าในกรณีนี้นะคะ เจ้าหนี้ก็คือพี่นกสินจัยนั่นเอง ส่วนลูกหนี้พี่นกไม่ขอเอ่ยนามเพราะว่าอยากจะให้เขาเนี่ยยังมีที่ยืนอยู่ในวงการนะคะ แต่ว่าพี่นกเอ่ยปากเลยนะว่าไหนๆก็ปีใหม่ละอ่ะไม่ขอทวงเงินละกันเพราะว่าเกรงใจค่ะ
ไม่ก็ไม่ใช่ไม่รอก็รอแหละแต่ว่าไม่คาดหวังดีกว่าไม่คาดหวังแล้วแล้วก็แบบว่าไม่เชื่อในคำพูด ลมๆแล้งๆแล้ว
ตามทวงหนี้จนเกรงใจลูกหนี้ไปแล้วล่ะค่ะ เจ้าหนี้ดีกรีนักแสดงมากฝีมือนกสินจัย ที่เปิดใจแบบ Exclusive กับ Nine Entertain กลางงานโปรโมทหนังนาคบัน หลังโพสต์ถึงลูกหนี้ให้รีบมาคืนเงินก่อนจะขึ้นปีใหม่ทำเอาลูกหนี้รีบทักมาหาหนึ่งครั้งถ้วน แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้คืนเงินหลักแสน ที่ยืมไปตั้งแต่กลางปีที่แล้ว จนเจ้าหนี้ได้แต่ทำใจค่ะโดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงทั้งพลตันทเสถียรและแอมสวรักษ์เข้ามาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หัวอกเจ้าหนี้ที่ยังไม่ได้เงินคืนเช่นเดียวกัน
เชื่อว่าไม่เป็นไรเราไม่ได้เป็นคนเดียว <laughs> ค่ะมีเพื่อนอีกหลายคนเป็นหมดเลยนะพวกเจ้าหนี้เนี่ยคือความแบบ ความเกรงใจมั้งไม่รู้เหมือนกันน่ะนึกว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบโหดๆไม่คิดอะไรอะนึกว่าเราก็คงไม่ให้ยืมตั้งแต่แรกแหละ ใช่ไหมแต่ว่าแบบทุกคนที่ให้ยืมก็เพราะว่าเออเห็นใจสงสารแต่ว่าเฮ้ยต้องรักษาคำพูดไง เพราะงั้นอย่าพูดว่าแบบเออเดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวจะใช้เดี๋ยวเนี้ยอีกอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรไม่ต้องพูดพูดมาเลยว่ายังไม่มีนะขอยืมเดือดร้อนอีกปีหนึ่งได้ไหมอีก3เดือนอีก5เดือนเราจะได้พิจารณาตัวเองว่าอะโอเคเราพร้อมให้ยืมไหมเราก็เกรงใจเขาสงสารเขาให้ยืมไปแต่ว่าเขารับปากเราว่าเออเดี๋ยวจะรีบคืนแล้วเสร็จแล้วก็ไม่คืนก็ผ่านไปแล้วก็แบบ เหมือนผลัดไปเรื่อยๆอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึก ไม่ดีกับ ความหวังที่เขาให้เราอะมันก็เลยรู้สึกแบบเออไม่สบายใจตรงนี้มากกว่าก็ สุดท้ายก็เลยคิดว่าเออ จัดการตัวเราเองดีกว่าว่าโอเคเราหยุดแค่ตรงนั้นคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็มาคืนแล้วกันเราไม่อยากทวงแล้วไม่อยากพูดอะไรแล้วไม่เชื่อในคำพูด ลมๆแล้งๆแล้ว <chuckles>
เพราะทำใจไว้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นกสินจัยก็เลยทำใจโล่งๆ เดินหน้าหาเงินต่อ เพราะปีนี้มีผลงานให้ชมกันรัวๆ ทั้งหนังและละครค่ะ โดยเฉพาะหนังเรื่องนาคบันที่ยอมก้าวข้ามความกลัว รับเล่นหนังเกี่ยวกับพญานาค ทั้งที่เป็นคนกลัวสัตว์เลื้อยคลานที่มีเกล็ดที่สุดในชีวิต ถึงขั้นออกปากเรื่องหน้าไม่เอาแล้วล่ะค่ะ
ข่าวเจ้าหนี้ลูกหนี้ในวงการบันเทิงนี่ก็ทำให้เราเข็ดขยาดเหมือนกันก็ไม่กล้าให้ใครยืมเงินเหมือนกันเนาะก็ติดตามผลงานของพี่นกนะคะ ส่วนงานเดียวกันตะกี้นี้เห็นแวบๆไหมคะ หน้าหล่อตี๋หนุ่มเจมส์มานั่นเองค่ะ นี่เขาเพิ่งกลับมาจากทริปนะคะ แคมปิ้งกลางเต็นท์แล้วช่วงนี้อากาศหนาวด้วยอ่ะคุณผู้ชม แต่ยังไงก็ตามก็คงจะพ่ายแพ้ feel อบอุ่นในเต็นท์แน่นอนใช่ไหม
เริ่มต้นปีก็เสิร์ฟโมเมนต์สวีทให้แฟนๆ ได้ฟินกันละ พระเอกหน้าหวานเจมส์มา ที่เพิ่งควงแฟนสาวพายริลดาไปนอนกลางเต็นท์รับอากาศหนาวๆชิลๆที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีมาหมาดๆ หนุ่มเจมส์เผยถือเป็นการเริ่มต้นปีที่ดี เพราะได้ทำสิ่งที่อยากทำมานานละ แถมหวานใจก็ enjoy กับธรรมชาติสุดๆ ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปนอนกลางเต็นท์กันอีกค่ะ
ชอบชอบชอบเพราะอยากทำมานานแล้วเขาก็ชอบ adventure ไปกับเราแหละคือไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับพอไปกางแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็ชอบแต่ก็คุยกันว่าแบบคงไม่ได้ตลอดคงไม่ได้บ่อยๆคงแค่แบบปีละครั้งสองครั้งในช่วงที่อากาศหนาวอะไรเงี้ยถึงจะทำนะตอนแรกก็กลัวอยู่นะตอนแรกก็คิดว่าแบบจะแบบนอนได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายหลับเลยเพราะกว่าจะกางทุกอย่างเสร็จก็เหนื่อยแล้วครับก็เล่นเกมต่างคนต่างเล่นเกมผมก็เล่นเครื่องของผมเขาก็เล่นเครื่องของเขาแล้วก็นั่งด้วยกันเลยกินข้าวแล้วพอกินข้าวเสร็จผมก็นั่งดูบอลเขาก็อาจจะนั่งดูเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่งอยู่ด้วยกันได้ครับหันหลังชนกันบ้างนั่งข้างกันบ้างอะไรอย่างงี้ก็คือเป็นการมันอยู่ด้วยกันได้ทุกสถานะไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่แบบไหนเราก็ใช้ชีวิตได้ครับผม
เรื่องหัวใจหวานฉ่ำสถานเดียว แต่เรื่องงานหนุ่มเจมส์เขาบอกมาเต็มครบทุกรสชาตินะจ๊ะ โดยเฉพาะหนังนาคบันที่ได้ประกบรุ่นพี่คนโปรด นกสินจัยเข้าฉายปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
เรื่องงานก็รุ่งเรื่องความรักก็น่ารักเสมออะไปกันต่อที่จ๊ะนงผณีนะคะคนนี้ก็ขึ้นชื่อเลยในเรื่องของการดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดีมากๆนี่ล่าสุดนะยังอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆหลายร้อยคนในโอกาสวันเด็กแห่งชาติด้วยค่ะ
เพราะตอนเด็กๆเคยลำบากมาก่อน ลูกทุ่งคันหูจ๊ะนงผณี ก็เลยขอแบ่งปันความสุขมอบจักรยานให้น้องๆหลายร้อยคน ในพื้นที่ 9 ตำบลค่ะ นอกจากจะเหมาทั้ง 7 ตำบลในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองบ้านเกิด ยังมอบให้กับน้องๆที่นครสวรรค์และอุทัยธานี เป็นของขวัญวันเด็กปีนี้ เหมือนที่เคยทำมาตลอดหลายปี ส่วนที่คนทักมาขอความช่วยเหลือต่างๆใน Instagram เจ้าตัวจะตรวจสอบก่อนให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีไปเท่าที่พอจะช่วยได้ค่ะ
จักรยานอะตอนเราเด็กๆอะไรเงี้ยเรามีความสุขนะเวลาเราได้จักรยานใหม่แล้วก็ได้ถีบจักรยานได้ปั่นจักรยานกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันมีความสุขมันได้เปิดประสบการณ์เพราะว่าจริงๆแล้วจักรยานเนี่ย บางบ้านไม่มีซื้อก็ไม่มีซื้อจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าจักรยานน่าจะเป็นความสุขให้กับน้องๆ
แล้วอยากจะบอกอะไรเด็ก ๆ ไทยในยุคนี้บ้าง
ยุคนี้เหรอคะก็อยู่ให้เป็นนะคะแล้วก็ ทำตัวเองให้มีความสุขโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะใช้ชีวิตตอนเด็กเนี่ยให้มีความสุขเลยเพราะว่าเดี๋ยวโตไปเดี๋ยวจะเริ่มเหนื่อยแล้ว
แต่ที่เป็นไวรัลยิ่งกว่ามอบจักรยานให้น้องๆ ก็คือช็อตสวีทกับสาวหล่อที่ทำเอาหลายคนจับตาว่าเป็นหวานใจคนใหม่ของสาวจ๊ะหรือเปล่านะ
อันนี้มั่วเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่จะมีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อน้องจ๋าเนาะเป็นแฟนคลับเขาก็ไปดูเราตามคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หอมแก้มเราซึ่งเป็นเรื่องปกติมากใครที่ไปดูคอนเสิร์ตจ้าผู้หญิงกระทอมอะไรเงี้ยหอมแก้มเราเป็นเรื่องปกติเขาไปลงโซเชียลไปลง TikTok เป็นไวรัลอะไรเงี้ยมันก็เลยมีคำค้นหาแฟนจ้าที่เป็นทอมอะไรเงี้ยจริงๆตอนเนี้ยยังไม่ได้มีแฟนนะคะแต่ถ้ามีก็จะเป็นสาวหล่อแหละค่ะเพราะรู้สึกว่าเราคุยกับสาวหล่อเรามีความสุขมากมากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจกันมากขึ้นประเด็นประมาณนี้นะคะแต่ข่าวคือมั่วมากค่ะ
ตอบแบบนี้หนุ่มๆก็เสียดายแย่ แต่สาวจ๊ะก็เชิดใส่ ขอคบคนที่คุยด้วยแล้วสบายใจดีกว่า ก่อนจะอัปเดตอาการป่วยของคุณพ่อคุณแม่ว่าสบายดีแล้วทั้งคู่ ทุกวันนี้เสร็จงานปุ๊บ ลูกสาวคนนี้ก็จะรีบบึ่งรถกลับไปดูแลพระในบ้านทันทีค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ ความน่ารักของจ๊ะแบบนี้ละค่ะ โอ้โห งานที่ปังอยู่แล้วก็จะยิ่งปังขึ้นไปอีกนะคะ ไปตอนที่คนนี้ โอ้โห นางเอกสุดปังค่ะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ล่าสุดเข้าวงการเลี้ยงปลาค่ะ ท่ามกลางคำเตือนของเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะ
แบบหางนกยูงจะราคาขึ้นหลักหมื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คู่ละ15 บาทซื้อมา
เอาก็พอเราเลี้ยงไง
ขึ้นยังอ่ะเขาถามว่าอะไรอ่ะ
ขอรันวงการเลี้ยงปลากับเขาด้วยคนค่ะนางเอกหน้าสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ใช้วันว่างจัดบ่อปลาที่บ้านในลุคชิลๆแบบลงมือทำเองหมดกับผู้จัดการคู่ซี้จนหลายคนแซวว่าลืมภาพนางเอกไปเลย พร้อมเตือนว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยาก ซึ่งเจ้าตัวก็แฮปปี้สุดๆ เพราะจับน้องปลาลงบ่อได้ไม่นานก็ออกลูกออกหลานเต็มบ่อแล้วล่ะค่ะ
อยากทำด้วยแหละอยากมีมานานแล้วอ่ะไม่มีความรู้อะไรหรอกไปถามแม่ค้าพ่อค้าว่าแบบไม้น้ำเป็นยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยก็เท่าที่บางคนก็บอกว่าเฟิร์นก้านดำอยู่ในน้ำไม่ได้เลยก็ยังไม่รู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไงอยากลองดูแล้วก็
อ่ะเชื่อ
ไม่อยากเลี้ยงปลาที่ดูแบบยากมากอะหางนกยูงเราก็พอคุ้นเคยตอนเด็กๆไงก็มี baby ออกมา
อ๋อเหรอตั้งชื่อไหม
มันเหมือนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ส่วนใหญ่ไม่ตั้งแต่นับจำนวนเขาทุกวัน
ก็ถือว่ารอดใช่ไหม
รอดดีใจนะ
ใบเฟิร์นยังเล่าถึงทริปนิวซีแลนด์ที่ขนเพื่อนซี้ไปลั้นลากันแบบ road trip ว่าแม้จะลำบากบ้างแต่ก็สนุกมาก โดยเฉพาะเรื่องแย่งของกินกันเนี่ยล่ะค่ะ
น่ารักดูแล้วเพลินๆเนาะมาถึงบทเรียนหลังกำแพงของพี่เบนซ์เรซซิ่งเนี่ยก็ให้อะไรกับเขาหลายๆอย่างเลยนะคะจนเขาออกปากเลยนะถ้าหากว่าวันหนึ่งอ่ะเขาตั้งหลักตัวเองได้เขาจะขออุทิศตัวเองมอบโอกาสดีๆให้กับผู้ต้องขังรายอื่นๆค่ะ
ตั้งแต่ก้าวเท้าพ้นชีวิตหลังกำแพง หนุ่มเบนซ์เรซซิ่งเผยว่านั่นคือบทเรียนชีวิตที่สอนให้ทุกวันนี้ เจ้าตัวทำอะไรก็ต้องใช้สติ แล้วก็ตั้งใจอุทิศตัวเอง เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมมากขึ้นค่ะ โดยยอมรับว่าที่ผ่านมานะก็เคยกังวลกับสายตา และการถูกตัดสินจากคนในสังคม ที่อาจจะมองหนุ่มเบนซ์เปลี่ยนไป แต่เมื่อตั้งหลักได้เจ้าตัวก็ยังเลือกส่งต่อโอกาสให้กับผู้ต้องขังที่พ้นโทษแล้ว ได้มีอาชีพเลี้ยงชีวิตตัวเองต่อไปอีกด้วยค่ะ
ควรที่จะให้โอกาสเขาครับ เพราะว่าการที่เขา เข้าไปชดใช้กรรมในคุกอะคิดว่ามันก็สุดแสนจะทรมานแล้ว มันขาดทั้งอิสรภาพสูญเสียเวลาทุกอย่างควรให้โอกาสเขานะครับ อย่าไปซ้ำเติมเขา บางคนน่ะพ้นโทษออกมาเนี่ยทักมาหาผมเยอะแยะเลยว่ามีงานอะไรให้ทำไหมบางคนที่เรารู้จักกันแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเขาก็มีลักษณะนิสัยที่ดีนะไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายแต่กำเนิดแล้วก็มีอะไรแล้วก็เอ้ยชักชวนเขามาทำดูว่าเอ้ยเขาน่าจะทำตัวนี้ได้ก็อยากให้โอกาสด้วยก็ได้ครับแต่อาจจะต้องฝึกหน่อย ฝึกหน่อยว่าพวกนี้จริงๆอ่ะเขามีความอดทนสูงอยู่แล้วการที่ผ่านพ้นข้างในมาเขามีความตั้งใจอยากที่จะทำหลายๆอย่างแต่ด้วยอาจจะความรู้ความสามารถครับมันก็ต้องแยกเป็นงานที่เราจะให้ทำไปการที่เขาจะไปสมัครงานเขาตรวจสอบประวัติอาชญากรมันก็ยังคาอยู่ครับไม่ต้องคิดไปไกลคนจะมาสมัครงานกับเราแต่เคยมีประวัติติดคุกเราก็ระวังไว้ก่อนแล้วเฮ้ยมันจะมาขโมยของเราปะวะใช่ไหมแต่จริงๆเราก็ต้องให้โอกาสเขาด้วยและที่สำคัญคนที่พ้นโทษมาแล้วก็ควรที่จะกลับตัวกลับใจไม่กระทำความผิดซ้ำ
นอกจากนี้หนุ่มเบนซ์ยังย้ำว่าการให้โอกาสผู้ต้องขังได้มีงานมีเงินเพื่อไปเลี้ยงชีวิต ก็ยังถือว่าเป็นการตัดวงจรที่อาจนำไปสู่การก่อเหตุซ้ำขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับโอกาสแล้วก็ควรจะประพฤติตัวให้ดี คิดถึงอนาคตเพื่อไม่ให้ชีวิตกลับไปอยู่หลังกำแพงเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่นะคะ 11 โมงครึ่งช่อง 9 กด 30 มาเจอกันที่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ